เด็กพลังงานสูงไฮเปอร์แก้ไขกันยังไงดีครับคุณพ่อคุณแม่นี่เหนื่อยมากเลย ผมแค่ฟังอย่างเดียวก็เหนื่อยแล้วครับนั่นเหนื่อยแทนคุณพ่อคุณแม่เลย เด็กพลังงานสูงใช้พลังงานกันเยอะแยะมากมาย ทั้งวี่ทั้งวันไม่รู้จักหมดสิ้น เป็นอาการหนึ่งที่ชัดเจนมากเลยของเด็กออทิสติกครับ แต่ไม่แน่เสมอไปว่าเด็กคนนั้นจะเป็นออทิสติก เพราะว่าออทิสติกวินิจฉัยกันด้วย 3 อาการหลักนะสรุปกันตรงนี้สั้นๆครับ 1. พูดช้า 2. มีปัญหาการเข้าสังคม 3. มีพฤติกรรมซ้ำ เพราะฉะนั้นอาการที่มีพลังงานเยอะอยู่ไม่นิ่ง เป็นเพียงอาการร่วมครับของเด็กออทิสติกที่เกิดขึ้นได้ นะซึ่งแน่นอนครับอาการร่วมอื่นๆยังมีเยอะครับ เช่นอาการของการกระตุ้นตัวเองบ่อยๆ มีความหงุดหงิดมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมากนะครับ ซึ่งแน่นอนเลยครับว่าส่วนของการที่น้องๆนั้นเนี่ย มีพลังงานมาก แล้วก็ไม่มีที่สิ้นสุดนั้น มันเป็นส่วนหนึ่งของอาการร่วมที่เราเรียกว่า sensory processing disorder ครับ ก็คือเรื่องราวของโรคกลุ่มอาการที่เกิดจากกระบวนการการรับรู้นั้นไม่ปกติครับ กระบวนการการรับรู้ที่ไม่ปกติยกตัวอย่างง่ายๆครับ เด็กที่มีพลังงานมากเนี่ยพ่อแม่สังเกตสิครับ จะมีพลังงานมากในสถานการณ์หนึ่งหนึ่งสถานการณ์หนึ่งหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในสถานการณ์ที่ไปอยู่ร่วมกับที่ที่แปลกใหม่กับคนแปลกใหม่ เด็กพลังงานมากขึ้นกว่าเดิมไหมครับ นั่นหมายความว่ามีสิ่งเร้ามีสิ่งกระตุ้นที่ทำให้เด็กเนี่ยใช้พลังงานครับ เพราะฉะนั้นทางหนึ่งวิธีหนึ่งก็คือว่าต้องไปเรียนรู้ให้ได้ว่าสถานการณ์แบบไหนสภาพแบบไหน ที่เป็นตัวกระตุ้นให้เด็กๆเนี่ยใช้พลังงานมากขึ้น แล้วอยู่ไม่นิ่งมากขึ้นกว่าเดิม ต้องไม่ส่งเสริมอย่างนั้น ซึ่งบางทีหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยคุณพ่อแม่บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงดี เพราะคุณพ่อแม่มีภารกิจมีงานที่ต้องทำมากมาย บางทีก็พาคุณลูกเนี่ยไปอยู่ร่วมด้วยที่ทำงาน แล้วที่ทำงานก็เปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆ เปลี่ยนสภาพแวดล้อมไปเรื่อยๆ น้องๆโดนกระตุ้นตลอดเลย ไม่มีหยุดเลยจนกระทั่งกลายเป็นว่าเนี่ย มี อะไรต่อมีอะไรที่แบบเหมือนเด็กมีพลังงานสูงเยอะแยะมากมายเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่จะต้องค้นหาครับว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นส่งเสริมให้น้องเป็นเยอะไปลดทอนสิ่งนั้นครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเป็นผลพวงจากการที่น้องๆถูกกระตุ้นจากการรับรู้ที่ผิดปกติ ถ้าเด็กๆรับรู้เป็นปกติดี สิ่งแวดล้อมเท่าที่มีอยู่หรือที่เป็นปกตินั้นไม่ทำให้เด็กๆอยากจะใช้พลังงานเยอะมากหรอกครับ เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งของอาการที่เราเรียกว่า SPD นี้ ซึ่งมักจะเกิดร่วมกันกับเรื่องของออทิสติก แต่แน่นอนครับ SPD เกิดขึ้นต่างหากก็ได้ เป็นสิ่งที่เรารักษากันได้ครับนะแล้ววิธีรักษาวิธีหนึ่งนะนอกเหนือจากที่เราจะใช้วิธีการลดสิ่งแวดล้อม ลดปัจจัยที่ทำให้น้องๆใช้พลังงานมากแล้วเนี่ยก็คือการมารักษากันด้วย TMS ครับ ใช้คลื่นแม่เหล็กรักษาผ่านศีรษะของเด็กๆ ในการทำให้อาการต่างๆ เหล่านี้เนี่ยดีขึ้น SPD ก็รักษาได้ด้วย TMS ครับ